สวัสดีค่ะเพื่อนๆป้าตรี Family นะคะ วันนี้ป้าตรีมาเก็บ เชอร์รี่ค่ะ เชอร์รี่ค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าตรีไปเก็บเชอร์รี่นะคะ มาเก็บเชอร์รี่กับป้าตรีนะคะเพื่อนๆ ลูกสวยๆใหญ่ๆค่ะ เชอร์รี่นะคะ ตรงนี้จะเป็นสวนเชอร์รี่ค่ะ แบบนี้เลย เขาให้มาเก็บ เก็บเองนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปชั่งค่ะ สวนเขากว้างมากเพื่อนๆ กว้างมากค่ะ มาเก็บเชอร์รี่กับป้าตรีนะคะ ตรงนี้ป้าตรีก็เห็นอีกแล้ว เห็นข้างบนค่ะ เชอร์รี่นะคะเดี๋ยวป้าตรีก็จะปีนขึ้นไปเก็บ มาเก็บเชอร์รี่นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ป้าตรี Family นะคะ ป้าตรีจะชวนเพื่อนๆมาเก็บเชอร์รี่ค่ะ มาเก็บเชอร์รี่กับป้าตรีนะคะ ตอนนี้ป้าตรีก็ได้บันไดค่ะ ลมแรงมากค่ะเพื่อนๆ เก็บเชอร์รี่นะคะ เก็บเชอร์รี่ค่ะ ที่นี่เขาให้เก็บ เก็บกินได้เลยนะคะ อืม หวานมากค่ะ ฉ่ำ สุกงอมมากค่ะ หวาน เพื่อนๆ อืม สุดยอดเลยค่ะ เยี่ยมเลย สุกงอมนะคะ สุกงอมมาก ที่นี่เขาให้เก็บ ให้เก็บกินได้นะคะเพื่อนๆ ป้าตรีก็จะเก็บ เก็บกินจนอิ่ม อิ่มแล้วป้าตรีก็จะเก็บ เก็บไปชั่ง ดูมือนะคะ เขาจะเป็นสีของเขาค่ะ สีของเชอร์รี่นะคะ สีเขาจะสวย สีออกแดง มาเก็บเชอรี่กันค่ะเพื่อนๆ ปฏิเก็บให้ดู สีสวย ลูกใหญ่ๆเป้งๆค่ะ แบบนี้เลยเพื่อนๆ มาเก็บเชอรี่กันค่ะ ตามมาเลยค่ะ ได้เยอะมากค่ะ เก็บแล้วป้าตรีก็ได้นะคะ แบบนี้เลย เห็นไหมเพื่อนๆ สีเขาก็จะแดงแบบนี้เลยค่ะ สีแดง <laughs> มาช่วยกันเก็บนะคะ เก็บเชอรี่ค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้เขาจะเป็นสวนกว้าง เขาให้เก็บ เก็บแล้วก็เขาให้ให้กินกินได้นะคะ กินได้ด้วย เก็บกินได้ด้วย แล้วก็พอเราเก็บ พอเรากินเสร็จแล้วสำหรับป้าตรีนะคะป้าตรีก็จะกินจะกินก่อน กินให้อิ่มก่อนแล้วก็ป้าตรีก็จะเก็บ เก็บแล้วไปชั่งนะคะ ค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ป้าตรีก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้ป้าตรีด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย